คลิปนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตนะครับวิธีการใช้งานนะครับตัวเครื่อง Autoclave ขนาด ยี่สิบสี่ ลิตรของยี่ห้อ Sturdy รุ่น เอส เอ สองห้าสอง เอฟ นะครับ โดยในครั้งนี้นะครับเราจะนำตัวอุปกรณ์ผ่าตัดนะครับมาใช้ในการสาธิตการ sterile ในครั้งนี้ เริ่มแรกนะครับ เราจะทำการเติมน้ำนะเข้าไปยังในถังเก็บน้ำตรงนี้นะครับก็คือเราเปิดฝาตรงนี้ออกมา จากนั้นนะครับเราก็ใช้น้ำทำการเติมน้ำเข้าไปที่ถังตรงนี้ได้เลย โดยขณะที่เราเติมน้ำให้เราสังเกตระดับน้ำ ก็คือระดับน้ำนะครับจะต้องอยู่ระหว่างมินิกับ max level ตรงนี้ โดยปริมาณน้ำที่จะใช้นะครับในการเติมเข้าไปในถังเก็บน้ำนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ขวด ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการเปิดประตูหน้าเพื่อที่เราจะนำตัวอุปกรณ์ โดยเราหมุนที่ตัวน็อตตรงนี้นะครับ เพื่อเปิดประตูออกนะครับ พร้อมกับดึงสลักด้านข้าง นะครับ ตรงนี้ออกมา จากเมื่อเราเปิดประตูมาแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดวาล์วน้ำตรงนี้นะครับ เพื่อให้ตัวน้ำจากถังเก็บน้ำนะครับ ไหลเข้ามาในห้องนึ่ง โดยให้เราสังเกตระดับน้ำที่ไหลเข้ามา เราจะให้ตรงน้ำนะครับทำการไหลเข้ามาจนท่วมขดลวดจนเต็ม โดยเมื่อระดับน้ำมันท่วมขดลวดจนเต็มแล้วนะครับ จะเห็นลักษณะของระดับของน้ำนะครับ ก็จะอยู่ที่ตรงขอบกั้นปิ่มปิ่มขอบตามนี้เลย เมื่อน้ำถึงระดับขอบกั้นแล้วก็ให้เราทำการปิดวาล์วน้ำ แล้วเราก็เอาแผ่นรอง วางทับลงไป จากนั้น เราก็จะนำตัวกล่อง sterile ตรงนี้ ซึ่งในกล่องนี้เราก็ได้ใส่ตัวอุปกรณ์ผ่าตัดที่เราใช้ในการ autoclave เอาไว้แล้ว ก็จะนำเอาไปวางไว้ข้างในได้เลย โดยก่อนที่เราจะทำการวางกล่องข้างในนะครับ ให้สังเกตด้านข้างตรงนี้ด้วยว่าจะมีในส่วนของช่อง ที่จะเป็นรูๆๆเนี่ยครับ ซึ่งมันสามารถเปิดปิดได้ โดยในการ sterile ทุกครั้งนะครับ เราควรจะให้ช่องนี้นะครับรูช่องนี้ถูกเปิดเอาไว้นะครับ ไม่ควรปิดทั้งสองด้านเลย แล้วเราก็นำไปวางไว้ข้างใน หลังจากที่เราวางเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการปิดประตู ให้ทำการหมุนตรงน็อตปิดประตูนี้ให้สุด ให้แน่นเลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเปิดสวิตช์เปิดเครื่อง จะเห็นไฟสีเขียวนะครับ สว่างตรงที่สวิตช์นะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์เปิดปิดตรงนี้แล้ว ก็ให้เรา เช็คในเรื่องของเวลา ว่าเราต้องการเซตเวลาฆ่าเชื้อกับเวลาแห้งเท่าไหร่ ในส่วนของตัวอุปกรณ์ เราก็จะเซตเวลาอยู่ที่ สิบห้า นาที เราก็หมุน ไปตรงที่ตำแหน่ง สิบห้า นาทีนะครับ ทั้งในส่วนของการฆ่าเชื้อ แล้วก็การอบแห้ง เมื่อเราเซตเวลาเรียบร้อยนะครับ ทำการกดปุ่มเริ่มการทำงานได้เลยปึ๊ดเมื่อเรากดปุ่มเริ่มการทำงานแล้วนะครับ จะเห็นลักษณะที่ว่าตรงไฟตรงคำว่าฮีเตอร์นี้จะสว่างขึ้น เป็นสีเหลืองสีส้มตรงนี้ ตอนนี้ตัวขดลวดที่อยู่ภายในห้องนึ่งจะทำการต้มน้ำเพื่อให้น้ำนะครับ เดือดจนถึงร้อยองศา เมื่อถึงร้อยองศาแล้วนะครับ ตัวเครื่องก็จะทำการอัดความดันไป แล้วก็ทำให้ภายในห้องนึ่งนะครับ มีอุณหภูมิที่สูงขึ้น จนถึงระดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศา ซึ่งเป็นระดับที่อุณหภูมิที่ใช้ในการ sterilize ในตอนนี้นะครับก็เราจะสังเกตได้นะครับ ตอนนี้ก็คือน้ำในห้องนึ่งนะครับ มีความอุณหภูมิสูงเกินร้อยองศาไปแล้ว เมื่อน้ำอุณหภูมิสูงเกินร้อยองศานะครับ ตัวเครื่องก็จะอัดความดัน เราก็จะสังเกตเห็นได้จากลักษณะของเกจความดันตรงนี้ครับ ก็จะเริ่มขึ้น โดยที่ ตรงวงกลมด้านในนะครับ จะระบุเลขความดันเป็นบาร์ นะครับ โดยตัวเลขด้านนอกก็จะระบุในส่วนของอุณหภูมิน้ำ เราจะเห็นได้ว่าถ้าจากเกจตอนนี้ครับ น้ำจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กว่าองศาแล้ว โดยเมื่อตัวเข็มขึ้นไปจนถึงอุณหภูมิของน้ำที่ระดับประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศา ตัวเครื่องก็จะเริ่มเกิดการ sterilize แล้วไฟ sterilize ตรงนี้ก็จะโชว์ กระบวนการที่เครื่องใช้ในการฮีเตอร์นะครับ ตั้งแต่น้ำในอุณหภูมิห้องจนสูงไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศา จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ตอนนี้เราก็จะได้ยินลักษณะของเสียงของเครื่อง อันนี้จะเป็นเสียงของเครื่องที่มีการระบายตัวไอน้ำต่างๆออกมา เราจะสังเกตเห็นว่าตัวไอน้ำก็จะออกมาจากตรงฝาถังเก็บน้ำตรงนี้ จะเห็นลักษณะเป็นควันเป็นไอน้ำออกมา ซึ่งกระบวนการนี้ตัวเครื่องก็จะมีเพิ่มความดันเข้าไปรวมด้วย ก็ในขณะนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นว่าไฟฆ่าเชื้อก็สว่างขึ้นมาแล้ว โดยไฟฆ่าเชื้อก็จะสว่างขึ้นมาพร้อมกับไฟฮีเตอร์นะครับ ก็คือในกระบวนการการ sterilize จะเกิดขึ้นแล้ว แต่ในช่วงขณะเดียวกันนะครับ ตัวขดลวดก็จะพยายามต้มน้ำรวมถึงมีการอัดความดันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าทั้งฮีเตอร์ไฟฮีเตอร์กับไฟฆ่าเชื้อก็จะสว่างพร้อมกัน โดยในขณะนี้นะครับที่เกจความดันนะครับก็จะอยู่ที่เกือบเกือบสองบาร์นะครับหรืออุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก องศานะครับ ซึ่งโดยตอนนี้นะครับให้สังเกตที่ปุ่มเวลานะครับที่เราเซตเวลาเอาไว้ จะเห็นว่าด้านบนตรงนี้นะครับที่เป็นเป็นช่องไฟสีแดงนี้ก็จะเห็นว่ามันมีการกระพริบ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าตอนนี้นะครับกระบวนการ sterilize เริ่มเกิดขึ้นแล้วตามเวลาที่เราเซตไว้ โดยเราก็ได้เซตไว้ที่ สิบห้า นาทีนะครับเพราะเนื่องจากเรานึ่งเป็นตัวอุปกรณ์สแตนเลสตรงนี้ จากนี้ก็จะเห็นว่าไฟฮีเตอร์ก็จะดับลงคือ ความดันแล้วก็ความร้อนภายในห้องนึ่งนะครับตรงตามที่กำหนดสำหรับการฆ่าเชื้อแล้ว ก็คือฮีเตอร์ก็จะดับ เมื่ออุณหภูมิตกลงหรือความดันตกลงตัวฮีเตอร์ก็จะสว่างขึ้นมาใหม่ เพื่อปรับให้ตัว อุณหภูมิกับความดันนะครับอยู่ในระดับที่สามารถฆ่าเชื้อได้นะครับตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่ากระบวนการฆ่าเชื้อก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว และเครื่องก็จะเข้าสู่กระบวนการอบแห้ง โดยในขณะนี้ตัวเครื่องนะครับจะทำการระบายความดันพร้อมกับน้ำนะครับจากห้องนึ่งครับกลับไปเก็บไว้ที่ยังถังเก็บน้ำโดยสังเกตที่ตัวถังเก็บน้ำจะมีลักษณะเหมือนเป็นควันนะครับพุ่งออกมาจากตรงฝาถังเก็บน้ำตรงนี้ พร้อมกับตรงไฟ อบแห้งก็จะเริ่มสว่างขึ้นนะครับ พร้อมกับตรงที่ปุ่มปรับเวลาอบแห้งนะครับ จะเห็นลักษณะเหมือนกับช่องไฟด้านบนนะครับ เป็นไฟสีแดงกระพริบ ก็เป็นการแสดงว่าตัวกระบวนการอบแห้งเริ่มทำงานแล้วนะครับ ก็ตัวกระบวนการอบแห้งนะครับ จะใช้เวลา สิบห้า นาทีตามที่เราตั้งเวลาไว้ตรงนี้ ตอนนี้ก็เครื่องนะครับได้ส่งเสียงร้องออกมานะครับ โดยกระบวนการนี้ก็คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เครื่องก็จะส่งเสียงร้องออกมา ดังที่ดังไปสักครู่เมื่อกี้นะครับ พอเมื่อเสียงหยุดลงแล้ว ตัวไฟนะครับเสร็จสิ้นการทำงานก็จะสว่างขึ้น ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดแล้ว ตั้งแต่นะครับเริ่ม heater sterilize มาจนถึงอบแห้งนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็จะทำการเปิดประตูเพื่อนำเอาอุปกรณ์ที่ เราทำการ sterilize ข้างในออกมานะครับ เมื่อเราเปิดประตูออกมาก็จะเห็นลักษณะเหมือนควันนะครับ ก็คือออกมาจากตรงห้องนึ่ง ในณขณะนี้ตัวนะครับห้องนึ่งยังมีความร้อนอยู่นะครับ เราอาจจะทิ้งเอาไว้สักประมาณ สองถึงสาม นาทีเพื่อให้ห้องนึ่งนะครับ มันเย็นลง แล้วจากนั้นเราถึงค่อยนำอุปกรณ์ออกมาจากห้องนึ่ง ณ ตอนนี้ครับเราก็จะนำตัวกล่อง sterilize ออกมา เมื่อเราเอากล่อง sterilize ออกมาแล้วนะครับ ให้เราทำการปิดด้านข้างตรงนี้เอาไว้นะครับ เป็นการปิดเพื่อไม่ให้อากาศจากทางข้างนอกเข้าไปข้างในได้นะครับ ปิดทั้งสองด้าน เพียงเท่านี้นะครับ ตัวอุปกรณ์ที่เราทำการ sterilize แล้วก็จะอยู่ข้างในนี้ เมื่อเวลาเราต้องการใช้งานเราก็จะทำการเปิดฝาแล้วก็หยิบอุปกรณ์ที่เรา sterilize มาใช้งานในการผ่าตัดได้ตามปกติ ก็จบแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการใช้งานนะครับ เครื่อง Autoclave ยี่สิบสี่ ลิตรนะครับของยี่ห้อ Sturdy นะครับ รุ่น SA สองห้าสอง F คลิปต่อไปนะครับ จะเป็นคลิปสาธิตวิธีการล้างทำความสะอาดเครื่อง Autoclave นะครับ